สวัสดีครับพบกับผม Kxync Channel และเกม FIFA Online 3 ในรายการฟีฟ่าเต็มข้อครับผมสำหรับวันนี้นะครับไปเจอมาครับไปเจอมาเขาแจกครับเกมมันแจกเว้ยแจก 50 ล้าน EP แล้วก็VIP 5 วันนะครับผมเขาเป็นโปรโมชั่นที่แบบประเทศไทยไปแข่งชิงแชมป์แต่ว่าได้ที่ 2 อะไรประมาณเนี้ยเป็น9ความสำเร็จประมาณนี้ครับผมตามภาพเลยนะน่าสนใจครับน่าสนใจก็เข้าไป login จำกัดสิทธิ์1ครั้งนะต่อ ID 1 ครั้งต่อ ID นะเข้าไป login ทิ้งไว้นี่แหละเดี๋ยวก็ได้นะครับเดี๋ยวก็ได้ส่วนกิจกรรมเพิ่มเติมของทางเกม FIFA Online 3 นะครับผมเติมเงินครับ <laughs> เติมเงินแน่นอนไม่มีของฟรีแน่นอนครับผมเติมเงินบวกโบนัส FC บวกโบนัส cash 50% ก็จัดไปเลยครับก็จัดไปเลยต้องขอขอบคุณ ID นะครับผมจากน้องปรัญญชัยนะครับส่งเข้ามาให้หลังจากที่แลกมาแล้วนะครับผมน้องก็บอกว่ามาจัดทอยเต๋าเลยพี่มันจะหมดแล้วตอนนี้เวลาที่ผมอัดคลิปนะ 10 โมงเช้า38 นาทีครับหมดเขตของกิจกรรมทอยเต๋าเนี่ยมันจะหมดประมาณ 11 โมงนะครับผมก็มาเล่นสักท้ายๆเลยนะท้ายๆเลยครับผมมาจัดไปเลยดีกว่า forward กันยาวๆนะครับน้องเขาบอกว่าอยากได้ตั๋วเยอะๆอะไรประมาณนี้นะ
มีอยู่300 30,000 cash 30,000 cash 300 บาทนั่นแหละนะครับลุยไปเลยครับลุยไปเลยยาวๆเลยผมจะจับ10ครั้งด้วยนะ10ครั้งจับสักครั้งนึงแล้วกันนะครับผมแล้วก็ที่เหลือเป็น1ครั้งก็เปิดเลยลุยเลย มามามาลุยไปลุยไป6ตัว5ใบไป5ครั้งดิขอ5ครั้งตัว24ตัวแจ็คพอต64การ์ด10ล้านนักเตะเหรียญ20อ๋อประมาณนี้ขออีก1ครั้ง1ตัว7ใบขออีก1ครั้งตัวไม่โยโหอะไรวะตัว8ใบร้อยกว่าร้อยกว่า1 2เดินหน้า4ช่องตัว9ใบเอาอีกเอาอีกมา2ตัว4ใบจบรอบทันทีมาไปมาไป153ตัวแจ็คพอต28ใบ เดินหน้า1ช่องตัว5ใบมีอะไรอีกอ่ะ2ตัว10การ์ด10ล้านอุ้ยเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะเดินหน้า4ช่องการ์ด1ใบเอาวนเข้าไปวนเข้าไป1ไปแล้ว2ช่องตัว3ก็อยากได้เยอะนะตัว8เอาเข้าอีกเข้าอีก4 5 6อุ้ยตัว9 6 6 6 1 2 3 4 4 200 4โอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
โอเคครับผมนี่เป็นตาสุดท้ายนะมันเหลืออยู่ประมาณ 10,000 cash ผมจะทอยทีเดียว 10,000 cash นะครับดูว่ามันจะได้อะไรนะมา กดเลยกดเลยได้ปึ๊บไป ตั๋ว78ใบ CP เบส300ลุ้น World Best World Legend อ๋อ โอเคครับผมก็ได้ตั๋วทั้งหมด266ใบนะครับที่มีได้แชทกับน้องเขาเรียบร้อยนะครับน้องเขาหวังไว้ว่าจะเอาค่า PCP LPEC ลุ้นตำนาน World Best นะครับผมนี่100ตั๋วนะครับผมก็เลยจัดไป2แพ็คเลยนะครับผมเหลืออีก66ใบนะครับผมจะจัดใบนี้ไปก่อนครับผมคิดว่ามันน่าจะ U23 มันน่าจะดีมากนะโอเคครับแลกไปหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูของในเกมกันว่าเราได้อะไรกันบ้างมาครับผมของเข้าเกมแล้วนะครับมันก็จะมีโปรแลกเชลของน้องเขาที่ได้การ์ด World Best อันนี้แถมพิเศษมาให้นะครับผมส่วนอย่างอื่นผมจะรับไปหมดเลยแล้วกันนะครับผม
มาครับผมเปิดไล่ไปเลยดีกว่าเปิดไล่ไปเลยดีกว่านะครับเอาแบบว่าไม่ต้องมีลุ้นอะไรมากอะไรประมาณเนี้ย มา7 ล้านอ่ะต่อไป2 ล้านชอยหอยกินไข่วะ กัปตันเพลเยอร์มา8 ล้านนากาโตโมะ ไปไหนอีกไปไหนไม่ค่อยน่าสน easy base 300บวก3ถึงบวก6เปิดไป10 ล้านเซตริกเซตริกชื่อเซตริกอย่างนี้ใช่ไหม แพ็คแล้วมาดริดจะได้ใครเนี่ยโด LP โด LP 300,000ดานิโลโอ้โหให้ตาย top 50บวก2ถึงบวก5อ่ะเปิดไปอึ๊บอึ๊บ43วันมาต้าบวก4ถือว่าไม่แย่นะไม่แย่ โอเคมาเปิดอึ๊บอึ๊บ9 ล้านมาเนี่ย โอเค 10W top 30 base 30บวก3บวก6แสงสีม่วงเลยไหมมาอึ๊บ4 ล้านมาเร็วโกเมส โอ้
โอเคครับผมเหลือการ์ดอยู่2ใบนะน้องเขาตั้งความหวังกับการทอยเต๋าครั้งเนี้ยเขาลงทุนไป200บาทนะครับผมเขาอยากได้สัก600ล้านได้ไหมพี่ผมอยากหวังว่าเวอร์ดูนะครับโอเคจัดไปครับผมจัดไปเปิดใบนี้ก่อนละกันนะครับ Go U 23ครับผมว่าน่าสนใจนะบวก5ถึงบวก7นะครับผมก็ ลูคาคูไปลูคาคูบวก6บวก7ว่ากันไปมา112 ล้าน แหมหวังไว้เป็นลูคาคูนะเบอร์เบสเขาไม่ได้หวังอะไรมากครับก็ลุยเลยนะที่ผมหวังไว้ก็สัก300ล้านขึ้นไปน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับเปิดเลย มา400ล้านโอเค โอเค โอเค400ล้านถือว่าไม่แย่นะครับจอห์นเทอร์รี่นะโอ้ ดีกว่าได้ปีโลอย่างเงี้ยใช่ไหมบีย่าอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้ใช้ได้คละ PCPLPEC เบสิบลุ้นตำนานเวอร์เบสนะครับลุยกันเลยครับใบแรกขอเป็นแสงสีม่วงเขาหวัง600ล้านใช่ไหมลุยไปดิใบแรก เอ้ย291ล้านเดนนิสเบิร์กแคมป์ครับ ถือว่าดีครับมาละ300ล้านอีก300ล้านคือใบต่อไปครับผมก็น้องเขาอยากได้โด LP นะแต่ว่ารวมๆผมอยากได้สัก600ล้านพี่ได้ไหมนะ มาจัดไปดิ83แวงซองคอมพานีโอเคครับผมรวมๆนักเตะที่ยังไม่ได้หักภาษีเฉพาะทอยเต๋านะครับผมประมาณ570ล้านครับผมยังไม่รวมจอห์นเทอร์รี่นะไม่รวมจอห์นเทอร์รี่570ล้านยังไม่ได้หักภาษีครับถือว่าเกินคุ้มว่ะเกินคุ้มมาครับผมตีบวกกันสักนิดนึงสังเวยกันสักหน่อยนะครับเป็น ID จากการ stream นะครับผมคือค้าง stream ไว้นะครับก็เลยเอามาลงวันนี้ให้อย่างที่บอกไว้ใน stream นะครับผมฮีกัวอินครับผมจากน้องพานุกรนะ142ล้านครับจัดไปดิจัดไปดิไม่ต้องมีแต้มไม่ต้องมีสูตร ดวงมันมาแล้ววันนี้ได้เบิร์กแคมป์ได้จอห์นเทอร์รี่นะ ขอให้โชคดีครับ <laughs> รูปยังเป็นนาโปลีอยู่เลยอะมา บวก6ฮีกว่าอิน มา แสง แสงแสงโอ้ โอ้ <laughs> ได้บวก3ครับได้คืนนะบวก3โอ้เสียดายเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะมาลองกิจกรรมทอยเต๋าแล้วก็ตีบวก ID ที่ค้าง Steam ไว้นะครับผมคือ ID อื่นๆผมไม่ได้เข้าเพราะว่ามันเข้าไม่ได้หรือว่าเข้าไปแล้วไม่เจอนักเตะนะครับก็เลยมี ID เดียวนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็คุ้มไปนะครับผมหมดกิจกรรมหมดเวลาแล้วหมดเขตแล้วแต่อย่าลืมนะครับไปรับ VIP 5 วันนะกับ เงินฟรีๆ50 ล้านนะครับหรือว่าถ้าใครเป็นสายเติมเนี่ยก็เติมไปกำไรอีก 50% เขาแถมให้นะครับแจ้งข่าวเพิ่มเติมครับผมสำหรับการแข่งขันนะครับผมเหลือ3คนสุดท้ายแล้วครับเหลือ3คนสุดท้ายแล้ว ครับผม3สีได้ผู้ชนะเลิศแต่ละสีแล้วนะครับก็จะเอาอันดับหนึ่งของแต่ละกลุ่มแต่ละสีเนี่ยมาแข่งกันนะครับผมรวมทั้ง moderator ผมด้วย วันเสาร์นี้ stream สดแข่งกันแม่งเลยดีกว่ามาวันเสาร์นะวันเสาร์อย่าลืมโอเคครับสำหรับท่านไหนที่ชอบใจถูกใจอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผม Kxync Channel เกม FIFA Online 3 รายการ FIFA เต็มข้อต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ลากันไปด้วยท่าเดิมครับผม